สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play นะครับ ฟุตบอล รีโว่ ลีกคัพ รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับ วันนี้ไปชมเกมระหว่างชัยนาทฮอร์นบิลครับ ต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับ ทีมจากไทยลีกหนึ่งพบกับไทยลีกสองนะครับ
ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับวันนี้จัดผู้เล่นก็เรียกว่าเต็มระบบเลยนะครับ มีผู้รักษาประตูครับกิตวัฒน์คงคตอภิโชคศรีระวงศ์กิรติกรนินมาศครับสุขสันต์มุ่งเป้า ขณะที่นครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี นะครับทีมในไทยลีกนี่มี เกียรติศักดิ์ชาวดอนนะครับเป็นผู้รักษาประตูเฉลิมพงษ์เกิดแก้วอดิศักดิ์หานเทศชาลีคลัฟนะครับจากอังกฤษ
คิกออฟเริ่มเกมครับ ที่เขาพลองสเตเดียมนะครับ เริ่มเกมแล้วครับ ชัยนาทฮอร์นบิลเจ้าถิ่นชุดสีขาวนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาจากทางหน้าจอก่อน เดี๋ยวเปิดเข้ามาแล้วได้บอลด้วยแต่ว่าชิงจังหวะลูกนี้มีจังหวะเบียดนิดหนึ่งผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เปิดยาวมาหลุดมาแล้วครับอดิศักดิ์ อดิศักดิ์ตบสั้นๆแล้วตวัดยิงแต่ว่าโอ้โหยังมาช่วยบล็อกไม่ได้บุดบิดครับ แต่ว่ายังปั๊มบอลมาได้อยู่แล้วนะทุกคนใส่แต่บอลตรงตัวกฤษวัฒน์ครับมีทางขวาครับ ธีรพงษ์หลุดมาแล้วเปิดมาโอ้โหผ่านหน้าประตูไปหมดแล้วยิงลูกนี้ไม่ดีครับโอ้โหบอลไต่ ข้างเท้าออกไปครับ
ไปนิดนึงแต่ว่าจังหวะเนี้ยครับทะลุมาดีมากเลยครับโอ้โห แล้วเปิดมาหน้าประตูเนี่ยครับ มันมันวืดไปหมดเลยครับแล้วบอลไปเข้าเท้าเนี่ยครับโอ้โหยิงเฉือนเฉือนนะครับ
เป็นอัครพลมีสวัสดิ์นะครับยิงจังหวะสุดท้ายโดนไม่ดีเท่าไหร่ เอายังได้อยู่ครับชินทาโร่ นรุพลไขว้มาลูกนี้สวยครับแล้วเปิดไปครับอดิศักดิ์โหม่งมาลูกนี้ยังทำจนได้ครับแต่ว่าบอลเบาเกินไปครับ อับดุลฮาฟิสลื่นครับโอ้โหแล้วบอลเลยอ้าวแต่ว่ากลายเป็นดีครับอ้าวแต่ว่าผู้ตัดสินเป่าฟาวไปก่อนครับ
เอ้า มีผู้ตัดสินยกธงด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวต้องดูครับว่า ออกมาในรูปไหนครับฟาวล์หรือว่าล้ำหน้า
มีการกระแทกกันหรือเปล่า
ดูครับจังหวะที่ ก็มีกระแทกนะฮะใช่ครับมีกระแทกกันผู้ เตะฟรีคลิกเข้ามาครับ
เล็งแล้วเปิดเข้าไปแต่ว่าลึกครับเอ้าแต่ว่า ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับกฤษวัฒน์โดนกระแทกอีกแล้วครับ
มาแล้วครับ นี่ครับจังหวะที่กิตวัฒน์ขึ้นครับโอ้นี่เลยครับชาลีคลาฟครับ กระแทกเข้าไปที่ ด้านข้างเลยนะครับ
ธนายุทธออกมาให้วรายุทธแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแต่ยัง super save ครับเกียรติศักดิ์ โอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมเลยครับ
ครับชมภาพช้าครับจากจังหวะนี้ครับปั๊มกันแล้วนะครับเนี่ยครับแล้วให้มาดีเลยนะครับ ไม่ โอ้มีธงนะครับมีผู้ตัดสินยก ธงแล้วนะครับเป็นลูกล้ำหน้าไปแล้ว
แต่ว่าจังหวะต่อเนื่องครับจับบอลลงได้ครับแล้วทำชิ่งหนึ่งสองหลุดมาทางขวาแล้วเปิดจังหวะแรกทันทีแต่กฤษวัฒน์ยังอ่านเกมได้ดีครับออกมาคว้าไว้สุขสันต์เปิดเข้าไปโรยๆครับแต่ว่าบอลเข้ามือของเกียรติศักดิ์ แล้วเปิดเร็วทันทีเอาแต่ว่าไม่ไปไหนโอ้โหเกียรติศักดิ์ยังตามมาแก้ไขแต่ว่าโดนยิงสวนลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำของชัยนาทฮอร์นบิลก่อนจะหมดครึ่งแรกครับในช่วงทดเจ็บ
เอ้า
และเป็นอัครพลมีสวัสดิ์นะครับทำให้ชัยนาทฮอร์นบิลเจ้าถิ่นออกนำหนึ่งต่อศูนย์ก่อนจบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ
เนี่ยครับมาชมภาพช้าดีกว่าครับ นี่ครับจากจังหวะที่เสกสรรครับเปิดฟรีคิกเข้ามาแล้ว เกียรติศักดิ์เนี่ยนะครับ กำลังจะ แล้วโอ้เตะผิดนะครับ จังหวะที่จะเปิดบอลออกมาแล้วเตะผิดนะครับ เดี๋ยวชมกันอีกครั้งครับเนี่ยครับ จังหวะเนี่ยครับ กำลังจะเนี่ยครับเตะบอลผิดนะครับไม่โดนอะไรเลยครับแล้วก็บอลไปตกใส่ผู้เล่นของ ชัยนาทครับแล้วก็ปริ้นไปเข้าทางของอัครพลครับยิงสวนตูมเข้าไปเลย
ชิงจังหวะครับควาเม่ แต่หนีมาได้แล้วอับดุลฮาฟิสเปิดยิงลูกนี้ถือว่า แรงเกินไปครับ
ไปนิดนึงนะครับเนี่ยครับความเม่ ก็ ดึงจังหวะได้ด้วยนะครับหลอก
อับดุลฮาฟิสเล็งแล้วเปิดเข้าไปโค้งเข้าหาประตูต้องมงทิ้งเข้าไปก่อนครับแดเนียลไซรัส
โอ้แกอ่านเกมขาดเลยนะครับ ขึ้นมาตัดบอลมงตัดหน้า กฤษวัฒน์ด้วยครับ นี่ครับทิ้งไปก่อนเลยโอ้โหกฤษวัฒน์นี่ออกมาวืดเลยครับ ดีอาชมต่อครับ
เปิดลูกเตะมุมเข้าไปครับแล้วโหม่งลูกนี้เอ้าเข้าไปเลยครับ เป็นประตูตีเสมอครับโดยเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับทำให้นครราชสีมาตีเสมอชัยนาทฮอร์นบิลเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับถึงชัยนาทนี่ได้
กรีดกราดกันเลยครับ โอ้เหลี่ยมดีด้วยนะครับมงเช็ดนิดนึงครับ เข้า เสาไกลไปเลยครับจังหวะนี้ เฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ
จังหวะสุดท้ายแต่ว่ายังกัดไม่ปล่อยครับชาลีครับแต่ว่ามีเวลลิงตันมาช่วยแล้วกดลูกนี้โอ้โหแต่บดเกินไปครับออกหลัง
บดไปครับ โอ้โห
แต่ว่าจังหวะนี้ลุยมาแล้วชินทาโร่ได้ใส่แต่ยังติดบล็อกแดเนียลไซรัสครับ ธนายุทธขึ้นมาช่วยแล้วโดนเลาะข้อเท้าครับผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่ออีกแล้วครับ แต่ชัยนาทได้ยิงลูกนี้แต่ว่าตรงตัวครับเบาเกินไปมองตากับอนุวัฒน์ครับบาดาอาลีแล้วเป็นอนุวัฒน์ได้ยิงลูกนี้แต่ฉลับกำแพงออกไปครับยังเป็นลูกเตะมุม
แต่วิถีบอลได้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้แต่ว่านี่ไปติดกำแพงนี่แหละครับ
โมงเสยเอาไว้ได้ทันก่อนนะครับ เวลลิงตันหลุดขึ้นมาทางด้านซ้ายแล้วเปิดเข้าไปลูกนี้บอลฉลับครับ พยายามจะฟ้องว่าเป็นแฮนด์บอลแต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อนี่ยังร่วงอยู่นะครับ
ยังจุกอยู่ครับโอ้โหโดนความความแม่คาริคารี่เนี่ยครับโดนหน้าอกนะครับไม่โดนมือ
โยกหนีไปได้ครับผ่านเดชาไปแล้วตบเข้ากลางมาลูกนี้จุดนัดพบมาแล้วโอ้โหยิงเรียบร้อยครับบาด้าอาลีมาที่จุดนัดพบยิงเข้าไปครับให้ชัยนาทนำสองต่อหนึ่งในนาทีที่เจ็ดสิบห้าครับ
โอ้โห
นี่ครับจังหวะ โยกหลอกครับของเวลลิงตันหนี เดชาสร้างดีมาได้ครับแล้วเปิดหักกลับมาครับสุดท้ายโอ้โหบาด้าลีจังหวะนี้ถือว่ายิงได้เฉียบขาดมากครับ ไม่ต้องจับไม่ต้องแต่งโอ้โหแล้วแมนด้วยครับบอลเสยเพดานตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงามครับ
เกียรติศักดิ์นี่ได้แต่มองเลยครับแทบไม่ได้เซฟเลยครับ
เดชาปล่อยบอลมาเปิดจังหวะแรกแล้วโมงลูกนี้ยังไม่พ้นอันตรายแล้วยิงสวนลูกนี้โอ้โหเฉียวเสานิดเดียวครับ
อุ้ย จังหวะที่เดชาเปิดเข้ามาแล้วมงสกัดมาเนี่ยครับพักอกแล้วสวนด้วยวอลเล่เข้าไปเลยครับโอ้โหมันติดไซส์ออก ไซส์ก้อยนะครับ โอ้โหเฉียดสามเหลี่ยม
เปิดเข้าไปครับแล้วเกือบโดนโมงแต่ว่ากฤษวัฒน์ยังชกทิ้งไปได้ โยกหนีหาช่องอยู่แล้วกดไม่ลงครับบอลเหินข้ามคาน
นี่ครับอับดุลฮาฟิซเปิดแล้วก็กฤษวัฒน์นั้นชกออกมาได้ครับ
ทางด้านซ้าย ดีดกลับเข้ามาตรงกลางแล้วบอลย้อนไปหมดทางขวาเติมมาแล้วครับแล้วภูมิพัฒน์ใส่โอ้โหพุ่งลูกนี้เกือบไปเหมือนกันที่ณัฐชัยครับณัฐชัยเปิดเข้าไปแล้วโดนมงทิ้งแต่ว่ายิงไม่ดีลูกนี้โอ้โหยังถอยไปรับไม่ได้ครับกฤษวัฒน์
โอ้โห
นครราชสีมานะครับ
แหม่บอลก็ มาเข้ามือกฤษวัฒน์พอดีนะครับ
เวลลิงตันเลี้ยงจี้เข้าหาแล้ว เปิดโอ้โหยิงเองเลยครับโอ้โหกะหลอกยิงเสาแรกแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ
ยิงไปประตูหนึ่งแล้วเนี่ยครับจากจังหวะที่เนี่ยนะครับสับออกมาผมนึกว่าจะ แม่แกตัดสินใจยิงเองเลยครับ
ณัฐชัยเปิดเข้าไปแล้วพักลูกนี้แล้วหาจังหวะยิงแล้วโอ้โหเบาเกินไปครับยังเซฟไม่ได้ครับกฤษวัฒน์
ทางบอลเนี่ยมันมันตรงเข้าประตูไปแล้วครับนี่ครับจากจังหวะที่ โอ้เพิ่งเปลี่ยนตัวใหม่ด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ยกฤษวัฒน์ต้องชื่นชมเลยครับ
จังหวะยิงของโรมรันนะครับชัยนาท ปวดทิ้งขึ้นมาแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมครับเป็นชัยนาทฮอร์นบิลครับทีมจากไทยลีกสองครับ ล้มยักษ์ครับโค่นนครราชสีมามาสด้า เอฟซีจากไทยลีกหนึ่งไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ